ตามคืบหน้านะคะคดีที่นางแบบสาวเอ็มมี่แม็กซิมออกมาโพสต์ว่ารุ่นน้องของตัวเองเนี่ยไปถูกการ์ดร้านเหล้าย่านลาดพร้าววังหินยกพวกห้ารุมหนึ่งค่ะทำร้ายจนอาการหนักปางตายเลยนะคะแต่อีกด้านหนึ่งทางร้านเขาบอกว่าน้องของเอ็มมี่แม็กซิมเนี่ยเป็นฝ่ายเอาปืนมาตบหัวเขาก่อนก็เลยต้องป้องกันตัวล่าสุดไปดูภาพหลักฐานกันเลยนะคะเป็นภาพที่ทีมข่าวเราได้มาจากกล้องวงจรปิดภายในร้านค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะคะที่ยืนยันว่าในพอสซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นน้องของคุณเอ็มมี่แม็กซิมเอาปืนไปตบที่หน้าการ์ดร้านเหล้าแห่งหนึ่งขณะที่พาในกันซึ่งเป็นน้องชายและลุงของตัวเองไปเคลียร์ปัญหาที่ร้านเรื่องที่ไม่ยอมให้เข้าไปใช้บริการทำให้กลุ่มการ์ดเข้ามารุมทำร้ายอย่างที่เห็นจนกระทั่งในพอสอาการสาหัสกระดูกร้าวสามจุดมีเลือดออกที่จมูกช้ำในปากแตกเย็บไปห้าเข็มต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลส่วนในกันก็มีอาการปากแตกใบหน้าบวมช้ำในขณะที่ลุงที่จะมาช่วยเคลียร์ปัญหาเนี่ยนะคะโดยในคลิปเนี่ยจะเห็นสภาพของลุงเนี่ยนะคุณผู้ชมหลังจากที่โดนตะลุมบอลไปก็อยู่ในสภาพนอนนิ่งสาหัสเหมือนกันนะคะกรามหักคางหักคิ้วแตกแล้วก็มีอาการช้ำในอีกด้วยค่ะสำหรับในการอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นน้องชายของในพอสนะคะบอกว่าสาเหตุมาจากร้านไม่ให้เข้าเนื่องจากเคยมีปัญหากันมาหลายรอบเกี่ยวกับเด็กเสิร์ฟที่มีกิริยาไม่ดีแต่ที่ยังมาใช้บริการเพราะชอบบรรยากาศที่นี่คืนวันเกิดเหตุทางร้านไม่ยอมให้เข้าไปนายพอสซึ่งเป็นพี่ชายก็มาช่วยเคลียร์ถามหาเหตุผลทำให้ถูกผลักออกมาก่อนจะถูกอีกฝ่ายรุมกระทืบจนบาดเจ็บไปแล้วรอบหนึ่งจากนั้นก็เลยพากันกลับบ้านแล้วก็วนมาอีกเป็นรอบที่สองยอมรับว่ารอบสองนี่แหละก็คือที่เราเห็นในภาพคือในพอสเนี่ยเอาปืนไปด้วยแต่อ้างว่าไม่ได้ใส่กระสุนนะคะฝั่งกาดจะเข้ามารุมทำร้ายทำให้ในพอสเนี่ยเอาปืนตบกาดไปแล้วก็ถูกรุมกระทืบอีกรอบหนึ่งตามที่มีกล้องหน้ารถจับภาพเอาไว้ได้ค่ะ
เหมือนเอาไว้ป้องกันตัว แต่ในปืนเนี่ยไม่มีลูกกระสุนกำลังจะเดินเข้ามา ใช่พี่ชายผมก็เลยเอาปืนเนี่ยอ่าตรงปลายปืนนะครับ ตีไปที่หัวสองทีคนหนึ่งแล้วก็มีอีกคนหนึ่งกำลังจะวิ่งเข้ามาเหมือนทำร้าย พี่ชายผมก็เลยเอาปืนเนี่ยตีไปที่ตรงหน้าครับ ทีหนึ่ง
ขณะเดียวกันนะคะมีคลิปที่การ์ดร้านเหล้าค่ะถูกผู้หญิงคนหนึ่งมาต่อว่าเลยนะว่าเอ๊ะทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่านะคะซึ่งการ์ดก็อธิบายว่าในพอสเนี่ยเอาปืนมาตบหัวพวกเขาก่อนจึงต้องป้องกันตัวส่วนทางร้านชี้แจงว่าก่อนหน้านี้กลุ่มในพอสได้เข้ามาดื่มกินกันที่ร้านสร้างปัญหาตลอดอย่างเช่นพอเมาแล้วเอาขวดไปตีหัวลูกค้าคนอื่นบ้าง
ครับ
เออทะเลาะกับพนักงานที่โซนบาร์น้ำบ้างจนชกต่อยกันทางร้านเขาก็เลยแก้ปัญหาว่าอย่างนี้แล้วกันแจ้งพนักงานแจ้งการ์ดว่าถ้าลูกค้ากลุ่มนี้มาเนี่ยขอไม่ให้บริการจะได้ไม่ต้องมาเกิดเรื่องอีกนะคะส่วนความคืบหน้าทางคดีผู้กำกับการสน.โชคชัยบอกว่า
อ๋อ
ทั้งสองฝ่ายต่างก็แจ้งความด้วยกันทั้งคู่นะคะวันนี้พนักงานสอบสวนนัดหมายฝั่งในพอสผู้บาดเจ็บมาสอบปากคำเพิ่มเติมส่วนประเด็นที่ในพอสเองก็เอาปืนไปตบการ์ดเนี่ยนะคะตรวจสอบปืนแล้วไม่มีใบอนุญาตพกพานะคะเพราะนั้นโดนไปก่อนแล้วข้อหาหนึ่งก็คือพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็พกพาอาวุธไปโดยที่ไม่มีเหตุอันควรส่วนฝั่งการ์ดร้านเหล้ายังไม่ได้แจ้งข้อหาพนักงานสอบสวนนัดมาสอบปากคำภายหลังและจะรอคำวินิจฉัยของแพทย์ในกลุ่มของฝั่งผู้บาดเจ็บว่าถึงขั้นสาหัสหรือเปล่า
ครับ ครับ
ก็จะได้มีการแจ้งข้อหาให้ถูกต้องต่อไปตำรวจก็ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้